สวัสดียามเช้าๆ จ้าพี่ๆ หลังบ้านตื่นแต่เช้าอยู่นะ แต่ว่าก็นึ่งข้าวแล้วแล้วจ้า นึ่งข้าวแล้ว อิหยังแล้ว <coughs> ก็จะไปกรีดยางนะคะ กรีดยางได้แล้วหกต้น เห็นเห็ดปวกแดงนะคะ มันเกิดในสวนเจ้าของจ้ะ ตรงนี้เคยเกิดอยู่พี่ๆ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่ว่าเกิดน้อยแฮงจ้ะ ประมาณ 10 ดอก เราจะไปเก็บกันจ้า ดอกใหญ่อยู่นะพี่ๆ จ้า แต่ว่าเกิดน้อยมากเลย มีน้องหอยทากแอบกินด้วย อุ้ย บานแล้วนะคะ บานแล้วจึงเห็น ขึ้นบ่ ดึงขึ้นบ่ ดึงบ่ขึ้น อึบ อึบ ดอกนี้พอตำเลยพี่ๆ เบบีด้วย ก็มองเห็นสองดอกนี่แหละนะคะ คือมีน้อยแท้ ตรงโน้นอีกสี่ห้าดอกจ้ะพี่ๆ ไป เราไปดูกัน มาตรงจอมปลวกนี่หอมแฮงจ้าพี่ๆ แต่ว่าเห็ดไม่มี เกิดน้อยคักจ้ะ อุ้ย เฒ่าแล้ว ชราแล้วพี่ๆ อันนี้ได้หมวกมัน ขามันก็เจ้าปลวกกินหมดแล้ว ก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ตรงนี้อีกสองดอกจ้ะ นี่เราจะได้ส่ำนี่ล่ะ ถ้าเฮาไปแกงก็จะได้ประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ